ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีนะจ๊ะ เย็นนี้นะจ๊ะ เย็นนี้ เวลาก็5 โมงแล้วเธอ สวัสดียามเย็นนะคะ สวัสดี สวัสดีทักทายนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไม่ได้ ฉันออกไปไม่ได้เหรอ ขอเห็นหน้าฉันหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล เย้ สวัสดีนะคะ นี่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  ว้าว ขอบคุณมากมายมาส่งกำลังใจให้ยุพานะ อากาศเย็นๆ สบายๆ โอ้ตรงนั้นเยอะมากเลยเพื่อนๆ นู่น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 อยู่ตรงนู้นเลย ทีนี้คือฉันออกไปไม่ได้ไง เรื่องของเรื่องเนาะ ฉันออกไป สวัสดีจ้า สวัสดียามเย็นนะคะ ออกไปไหนไม่ได้นะคะ ออกไปไหนไม่ได้ สวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดียามเย็นนะคะ ออกไปไหนไม่ได้นะคะ ออกไปไหนไม่ได้ สวัสดีเลยเพื่อนๆ นู่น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 อยู่ตรงนู้นเลย ทีนี้คือฉันออกไปไม่ได้ไง เรื่องของเรื่องเนาะ ฉันออกไปวันนี้ก็ออกไปไหนไม่ได้ก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ นะคะ สวนข้างบ้านนะจ๊ะ สวนข้างบ้าน สวนข้างบ้านนะคะ ฝนพรำๆนะ ตอนนี้ก็เวลา6:10 15 นาทีแล้วแหละนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ อากาศเย็นๆเลยคืนนี้ ว้าว ไปตอนเย็นนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณ โอ้ นี่ วันนี้ก็ออกไปไหนไม่ได้ก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ นะคะ สวนข้างบ้านนะจ๊ะ สวนข้างบ้าน สวนข้างบ้านนะคะ ฝนพรำๆนะ สวัสดียามเย็นนะคะ สวัสดี สวัสดีทักทาย โอ้ฉันจะดูหน่อยนี่ต้นมะม่วงว้าว ชมต้นไม้ไปก่อน ชมใบไม้ สวัสดียามเย็นนะคะ สวัสดี สวัสดีทักทาย ยูฮูยูฮู ยูฮูยูฮูนะคะฝนพรำๆขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วพบกันเลยเพื่อนๆ นู่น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 อยู่ตรงนู้นเลย ทีนี้คือฉันออกไปไม่ได้ไง เรื่องของเรื่องเนาะ ฉันออกไปไหนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย อยู่เล็บคุดอยู่ นี่นี่นี่สวนข้างบ้านสวนข้างบ้านนะคะ พรำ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 นะคะ มีฝนพรำพรำขอบคุณกำลังใจขอบคุณมากมายฉันออกไปไหนไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นแบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็เวลา6:10 15 นาทีแล้วแหละนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ อากาศเย็นๆเลยคืนนี้ ว้าว ฉันออกไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้ส่งงานนะคะ ต้องเอาตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้นะคะ ทักทาย ทักทายสวัสดีนะจ๊ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีนะจ๊ะ เย็นนี้นะจ๊ะ เย็นนี้ เวลาก็5 โมงแล้วเธอ อากาศเย็นๆ สบายๆ โอ้ ตรงนั้นเยอะมากเลย โอ้ Good evening นะจ๊ะ Good evening ที่นี่มีฝนพรำๆนะคะ ที่นี่มีฝนพรำๆนะคะ ฝนนิดหน่อยนะคะ ฉันออกไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ไหนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย โอ้ Good evening นะจ๊ะ Good evening ที่นี่มีฝนพรำๆนะคะ ที่นี่มีฝนพรำๆนะคะ ฝนนิดหน่อยนะคะ ฉันออกไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ยูฮูยูฮู ยูฮูยูฮูนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดียามเย็นนะคะ ออกไปไหนไม่ได้นะคะ ออกไปไหนไม่ได้ สวัสดี ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีนะจ๊ะ เย็นนี้นะจ๊ะ เย็นนี้ เวลาก็5 โมงแล้วเธอ ตอนนี้ก็เวลา6:10 15 นาทีแล้วแหละนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ อากาศเย็นๆเลยคืนนี้ ว้าว สวัสดียามเย็นนะคะ สวัสดี สวัสดีทักทายอากาศเย็นๆ สบายๆ โอ้ ตรงนั้นเยอะมากเลยตอนเย็นนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณ โอ้ นี่ ทำนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยพอแบบเย็นๆนะคะ วันนี้อากาศเย็นๆนะคะคืนนี้ก็สบายสบายนะจ๊ะ เอออ้าวไม่ใช่สิ sorry sorry ขอโทษนะคะ เวลานี้6 โมงแล้ว6:10นะคะ6:10จ้า ฮัลโหล ฮัลโหล อากาศเย็นๆ สบายๆ โอ้ ตรงนั้นเยอะมากเลยทำนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยพอแบบเย็นๆนะคะ วันนี้อากาศเย็นๆนะคะคืนนี้ก็สบายสบายนะจ๊ะ ฉันออกไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้ส่งงานนะคะ ต้องเอาตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้นะคะ ทักทาย ทักทายสวัสดีนะจ๊ะฝนพรำๆขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย นิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยพอแบบเย็นๆนะคะ วันนี้อากาศเย็นๆนะคะคืนนี้ก็สบายสบายนะจ๊ะค่ะฝนพรำๆขอบคุณมากมายขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วพบกัน
สวัสดีจ้า สวัสดียามเย็นนะคะ ออกไปไหนไม่ได้นะคะ ออกไปไหนไม่ได้ สวัสดี
นิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยพอแบบเย็นๆนะคะ วันนี้อากาศเย็นๆนะคะคืนนี้ก็สบายสบายนะจ๊ะ โอ้ฉันจะดูหน่อยนี่ต้นมะม่วงว้าว ชมต้นไม้ไปก่อนชมใบไม้ตอนนี้ก็เวลา 6:10 15 นาทีแล้วแหละนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็อากาศเย็นๆเลยคืนนี้ ว้าว อ้าวไม่ใช่สิ sorry sorry ขอโทษนะคะ เวลานี้6 โมงแล้ว6:10นะคะ 6:10จ้าฮัลโหลฮัลโหลค่ะฝนพรำๆขอบคุณมากมายขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ยูฮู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 นะคะ โอ้ฉันจะดูหน่อยนี่ต้นมะม่วงว้าว ชมต้นไม้ไปก่อนชมใบไม้ไม่ได้นะคะฉันออกไปไม่ได้เหรอขอเห็นหน้าฉันหน่อยฮัลโหลฮัลโหลเย้สวัสดีนะคะฝนพรำๆขอบคุณมากมายขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วพบกันนี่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 ว้าวนะคะขอบคุณมากมายมาส่งกำลังใจให้ยุพานะ ตอนนี้ก็เวลา 6:10 15 นาทีแล้วแหละนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็อากาศเย็นๆเลยคืนนี้ ว้าวตอนเย็นนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณ โอ้ นี่โอ้ good evening นะจ๊ะ good evening ที่นี่มีฝนพรำๆนะคะ ที่นี่มีฝนพรำๆนะคะ ฝนนิดหน่อยนะคะ ฉันออกไปไหนไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ออกไปไหนไม่ได้ก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะนะคะ สวนข้างบ้านนะจ๊ะสวนข้างบ้านสวนข้างบ้านนะคะฝนพรำๆหน่อยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายขอบคุณกำลังใจขอบคุณมากมายฉันออกไปไหนไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นแบบนี้เนาะตอนนี้ก็เวลา 6:10 15 นาทีแล้วแหละนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็อากาศเย็นๆเลยคืนนี้ ว้าวค่ะฝนพรำๆขอบคุณมากมายขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วพบกันนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยพอแบบเย็นๆนะคะ วันนี้อากาศเย็นๆนะคะคืนนี้ก็สบายสบายนะจ๊ะ อากาศเย็นๆสบายๆโอ้ตรงนั้นเยอะมากเลยนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยพอแบบเย็นๆนะคะ วันนี้อากาศเย็นๆนะคะคืนนี้ก็สบายๆนะจ๊ะ ไม่ได้ นะคะฉันออกไปไม่ได้เหรอขอเห็นหน้าฉันหน่อยฮัลโหลฮัลโหล เย้ สวัสดีนะคะไม่ได้ นะคะฉันออกไปไม่ได้เหรอขอเห็นหน้าฉันหน่อยฮัลโหลฮัลโหล เย้ สวัสดีนะคะอากาศเย็นๆสบายๆโอ้ตรงนั้นเยอะมากเลยนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยพอแบบเย็นๆนะคะ วันนี้อากาศเย็นๆนะคะคืนนี้ก็สบายๆนะจ๊ะ ไหนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย